เอา
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ
<laughs> หน้าตาเหมือนเรา
้ยทำไมนั่งหมดอะไร
เหมือนเพิ่งตื่น เอ็นบอกว่าลุงชายเนาะ
นั่ง เย้จะเอ็นทำไงจะได้รื้อฟื้นความจำเนาะ
ได้รื้อฟื้นบ่นั่งกันสบายเอ็นเนาะ
นี่คนขับครับ
โอ้สวัสดีครับ
โก้ โก้รถไถฟอร์ด ซิ่งเหรอ ฮะ ตอนนี้เรามาถึงใกล้ถึงแล้วครับ เติมน้ำมันอยู่ครับ
หกเหล็ก
มีบัตรสมาชิกไหมคะ
เป็นเบอร์โทรได้ปะ
ได้ได้ใช่
ครับ
ไปสแกนหรือยังไง
สแกนจ่าย ศูนย์แปดแปด
ฮะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์นะนะ
ศูนย์แปดแปด
เออ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
สามสี่สี่เจ็ด
สามสี่
ต่างสะสม
สี่
สี่เจ็ดใช่ไหม
ทั้งหมดเลย
เต็มแล้วบ่เนี่ย โอ้พันหกเองพี่ชาย
พันเจ็ดเต็ม
เต็มถัง
เจ็ดพันแปด
พันเจ็ดก็พอเด้อ
พันเจ็ดปกติเติมแต่พันเจ็ด
บอ
อืม
เต็มถังไง
เต็ม
เติมมาจากบ้านห้าร้อยครับ อยู่นี่ลิตรละสามสิบบาท สิบเอ็ดตังค์ โอ้อยู่บ้านเราเท่าไหร่สามสิบสามสิบห้าเนาะ
สามเก้าสามห้าสามเก้า
สามห้า
พันหก
เต็มแล้ว ฮะ เต็มแล้วบ่
เต็มแล้ว
เออ
อู้ เต็มคอเลยนะ
ไม่ถึงเลย
พันหกร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือแบบเตือนแล้วเนี่ย
เตือนเลยจอดปุ๊บเตือนเลยเตือนเลย
เตือนเลย
เอโซ
นะ
ฮะ
ได้ ไปขึ้นสะพานไปบางไทยอ่ะ
ไปล่าก็ได้ไปข้างหน้าก็ได้ไม่ต้องกลับรถหรอก เราตะเลิดนะครับตะเลิดมานิดหน่อย
ตื่นตื่นพอดีตื่นเลยพอดีเลยว่าจะถามอยู่มันมีป้ายแยกมา
อืม
เห็นแล้วแต่มือโรงปูนเลยโรงปูน
ชายจะชายโมเตดูอะไร
ดูโรงปูน
ลงปูนดูไม่เคยเห็นรถสิบล้อ
ดูทำไมโรงปูน
แม่ก็เคยวิ่งเคยมาเอาเคยมาอะไรแล้วก็
เห็นไหม
ความเจริญมันแบบว่า
เห็นไหม
มันสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรเยอะแยะผิดหูผิดตา
เห็นไหมล่ะโรงปูนอ่ะ
เห็นเห็น ก็เลยคิดถึงอดีตไป ย้อนอดีต เคยอดหลับอดนอน
โอ้สมัยขับรถ
ขับรถล่องรถพ่วงล่อง
ขับรถล่องนะ
ลอง ลองหน มามาสามคนให้คันอันเดียวนะ
แบ่งกันทั้งสอง
โอ
ไม่มีมาม่าป่ะ
้
แบ่งกันทั้งสอง
มาทั้งสามคน
ไม่ ไม่แจกมาม่าเหรอ เนี่ยคนข้างหลังเขาอยากกินมาม่าเนี่ย
ลุงชาย ให้กิน้น้ำ
โอ
การชายเนี่ย
มาสามคนให้เอ็มร้อยคนเดียวแล้วลุงชาย
นี่ น้ำเยอะแยะนี่ เดี๋ยวเอาลงใส่ปิกอัพให้หมด หมดกับน้ำเลย
ไปเดินทางต่อ
ทางต่อครับ โอ้ไม่ได้ติดฟิล์มใหม่สักทีเนี่ย
สามชั่วโมงนะคุณสามชั่วโมง
แต่ไม่จับเอา
เดี๋ยวเรามาถามจันชายว่า จันชายว่าแต่ก่อนมีตำรวจจับใช่ไหมพี่
นี่แถวนี้แหละ
บ่
เออ
ฟังอดีตกับตำรวจ
อ๋
โอ
จับ
อ้
ยฝังใจกับมันนี่มาตรงนี้เมื่อไรนี่หมดหกหมดเจ็ดนู่น
นี่
นั่นแหละหมดแต่ค่าข้าวเลยแหละ
อ๋อ
ไอ้สมัยข้าวแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยข้างๆงี้นะ
นั่นแหละ
ยืนจับเลยบ่
ข้าวจานละ สี่ยี่สิบบาทนี่มันเอาไปหมดเลย สามเวลานี่
เอาเท่าแก่เขาไม่จ่ายแบบเนี้ย
ไม่จ่ายครับคือเราก็เขาไม่ให้เราขับเร็วดิ
เอา
เราก็มาเราก็เลนสองแซงปุ๊บก็มับ หกสิบบาท
โอ้
มามามันต้องพูดเยอะ
เซ็งปุ๊บก็มับเลยบ่
อ่า มันพูดคำเดียวมันบอกมามาไม่ต้องพูดเยอะหกสิบบาท ค่าข้าวสามเวลา
เรียบร้อย
ให้เราบอกว่าโอ้เจ้านายผมไม่มีเงินทอนหรอก มันล้วงมาเลยยี่สิบบาทเอาแบงค์ร้อยเราไป ยี่ยืนจับแถวนี้เลยนี่ใต้สะพงใต้สะพาน
ยืนจับข้างๆนี่นะ
นั่นเลย แต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่ให้มันจับ
ชิดซ้ายไม่ได้ ออกทางซ้ายอ่ะ โอ้
เฮ้ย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 
สิบล้อ ชายนั่งรำลึกถึงอดีตครับ เส้นทางที่เคยวิ่งออกทางซ้ายเลยพี่โก้ ขับรถลงมาถึงนี่เลยบ่พี่ชาย
โอ้ลงไปถึงนวะ
บ่
ถึงนวะถึงไง
หัวยาวบ่
ฮะ
หัวยาวอ่ะ
หัวยาวนู่นเข้ากรุงเทพนู่นแล้วพุทธมณฑล้
โอ
สายหกสายเจ็ดนู่นแหละ
หัวยาว <laughs> สุดยอดเลย โอ้หัวยาววิ่งจากบ้านกรวดมาถึงนี่นะ
เอา วิ่งเข้ากรุงเทพกลับมาก็เอาของไปลง
กี่ชั่วโมงถึงพี่
ไอ้ยี่วันหนึ่งมันมีกี่ชั่วโมงแล้ว <laughs> วันหนึ่งก็คืนหนึ่งนะ
มีเอไหมเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
เอ๊ะเอ๊ะที่ไหนหนอ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตะเลิดเลี้ยวตะเลิดนี่นี่นี่ข้างหน้านี่แหละตรงนี้แหละ
นี่มันเลี้ยว
ตรงนี้แหละ ไอ เราตะเลิดนะครับต้องตีกลับคืน
มันจะวิ่งย้อน ไปหาไอ้เส้นนั่นแหละ
โอ้ ร้อนเหมือนกันครับอยู่นี่ครับ แต่เหมือนฝนไม่ตกนะเนาะ
ตก
ระวังเหยียบตะกรวดเด้อ
เหยียบตะกรวด
นั่นแหละตะกรวดตะกรวด
มีไหม
มี
ยี่ แถวนี้มันมีอยู่เหรอ
มีแหละป่าอย่างนี้
ไอ้ตะกรวดกับงูเหลือมเลย
เดี๋ยวรอชมครับรอลุ้นว่าน้องใหม่ที่เรามารับนี่ คืออะไรครับ วันนี้เรามารับน้องใหม่ดิ เราจะกลับเย็นนี้เลย
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์หรือเปล่า
เราติดตามชมต่อไปนะครับคลิปต่อไป
แต่ถ้าน้องไม่เชื่องก็ ดีหน่อยแต่ถ้าไม่เชื่องเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้แล้วให้จานชายควบคุมอ่ะ อู้
นั่นแหละ
ทางขึ้นสะพานไหม มี ทำไมมันสูงอย่างงี้ มันคืออะไรนี่
สวนกันได้ไหมเนี่ย
ได้
ทางรถไฟ
โอ้ทางรถไฟอู้ตกหลุมเลยอู้ รอยรถสิบล้อไหม โอ้รถบรรทุกมันให้ขึ้นอยู่วะนี่
แน่นอน
โอ้ทางแคบมากเลย โอ้นี่ทาง รถไฟครับ แถวนี้ยังมีทำนาอยู่บ่ ชายมองดูของดีเด้อพอเจอของดีกลับบ้านโอ้นี่นี่เจอเลยนี่
นี่
นี่ขายไหมนี่
เอาไหมนี่
แคบแคบ
เคสอะไรนี่
อืม สามสองศูนย์
สามสองศูนย์ดีอู้
นี่เขาซื้ออยู่เขาเขียนว่าดีข้างหลัง
อู้สองตัวเลยนะนะ
นั่นแหละ
อืม
จอดไว้ไม่มีงานทำแล้วนะ
อืม
รอเจ้าของ